เปิดยอดวิวเพลงอรัชพร หลังนิกกี้เดินหน้าง้อก้อย ผิดคาดมาก เรียกได้ว่าปิดฉากคู่รักของวงการบันเทิงอีกคู่สำหรับคู่รักอารมณ์ดี อย่างนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ และในเวลาต่อมาก้อยอรัชพร ก็ได้โพสต์ข้อความแรกหลังเลิกนิกกี้โดยระบุข้อความว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุข มีสติ กายและใจแข็งแรงค่ะ ขณะที่ทางด้านนิกกี้ณฉัตรก็ได้ปล่อยเพลงอรัชพร ในวันเกิดด้วยความหมายลึกซึ้ง แต่ทว่าใน MV กลับมีนุ่นสุทธิภา แสดงด้วยท่ามกลางดราม่าจากชาวเน็ตอาทิ เพลงง้อแฟน แต่เอาคนที่มีส่วนในความแตกแยกนี้มาร่วมใน MV ตลกอะชื่อเพลงอรัชพร แต่ MV มันจะเป็นคอนเทนต์โปรโมทเพลงหรือเปล่านะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดยอดวิวเพลงอรัชพรหลังนิกกี้ณฉัตรเดินหน้าง้อก้อย ผิดคาดมาก แบบนี้ไม่อายใครแล้ว โดยยอดวิวล่าสุด ปล่อยเพลง 22 ชั่วโมง ติดอันดับ 3 มาแรงใน YouTube ยอดวิวกันเข้าชมทะลุ 5.7 ครั้ง และคาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง จะทะลุหลักล้านอย่างแน่นอน ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว T-News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ